สวัสดีครับ สบายดี มื้อวานนี้นะมีผู้ติดตามฮอด 482 คนแล้ว เพื่อมาจะฉลองก่อนนี้ฮอด 500 ซับ ข้อยก็จะเปิด Q&A อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำถามหรือ Q&A ก็ได้ สามารถพิมพ์ได้ในความคิดเห็นได้เลย อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาตอบคำถาม อย่าลืมติดตามนะ
และ 1,000 ซับก็จะมี Q&A อีกนะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พร้อมนะ อีตอบหมดเลย เอาเป็นว่าสบายดี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับผมนะครับ และแนะนำช่องอื่นของผมนะครับ แต่ถ้าไม่กดแล้วก็
ก็ได้ ก็แล้วแต่คุณ